สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า มาชมบรรยากาศกลางทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเฮาก็จะมาสาปลาอยู่หนองสากันจ้า มาตามหาปลาช่อนตัวใหญ่ๆในหนองสากันจ้าพี่น้อง เพราะว่าปีหนึ่งจะได้สาปลาเทื่อหนึ่งจ้าหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว บรรยากาศดีมากจ้าพี่น้อง บรรยากาศกลางทุ่งนา มาแล้วจ้าปลาช่อนตัวใหญ่ๆออกมาแล้วจ้า จะมีจักตัวน้อพี่น้องจะคุ้มบ่น้อกับการสาปลาจะมีปลาช่อนตัวใหญ่ให้เฮาจับได้จักตัวนั่นแหละจ้าออกมาแล้วจ้า ตัวบ่ใหญ่แฮงดอกจ้าพี่น้อง ได้มาแล้วจ้าปลาช่อนตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องกะบ่ใหญ่แฮงเกินไปบ่เป็นตาย้านจ้าพอจับได้ เอาขึ้นมาก่อนสามตัวจ้าพี่น้องก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนเพราะว่าย้านปลามันตายเนาะจ้า เอาใส่ในถังแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ย้านมันกระโดดออกนำจ้าพี่น้อง ได้แปะซะแท้ๆจ้ามื้อแลงนี้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ บรรยากาศบ้านเฮาก็ม่วนซื่นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา จับปูจับปลาอืมปลาหมอตัวใหญ่ๆ ก็มีโตใหญ่โตน้อยปะปนกันจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากเข้ามาชมคลิปให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ